ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
C'est bonjour, c'est bonjour, carillonne et fait des tours. C'est bonjour, c'est bonjour, qui nous fait un plus beau jour. C'est bonjour, c'est bonjour, qui fait patte de velours, sans trompette ni tambour. C'est bonjour.
Bonjour Aliette, tu vas bien?
Bonjour Rourai, je suis en pleine forme.
Bonjour chers auditeurs, j'espère que vous allez bien. สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง หวังว่าคงสบายดีโดยทั่วกันนะคะ รายการภาษาฝรั่งเศสชุด Bonjour ก็มาถึงบทที่หัวเรื่องว่า Les loisirs คือยามว่าง สิ่งที่เราทำเมื่อเราว่างเพื่อเป็นความรื่นรมประเภทนั้นนะคะ เราจะได้พบศัพท์สำนวนที่เคยพบกันมาแล้วเมื่อครั้งก่อนนั้น ซึ่งเขาใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน เราได้พบเรื่องนี้มาไม่น้อยเลยนะคะ ครั้งก่อนจำได้ไหมคะ เราพบ je voudrais ก็เหมือนกับ I would like แล้วก็ยังพบสำนวนการสุภาพ ในการชักชวน ça te dirait หรือว่า ça vous dirait แล้วก็ตามด้วย de กับคำกริยาแท้ ก็เหมือนกับ ça te plairait หรือ ça vous plairait เช่นกันเลยนะคะ นี่เพื่อนชวนไป en week-end ไปวันสุดสัปดาห์ที่ชาโมนี ได้กล่าวมาถึงเมื่อครั้งที่แล้วในตอนท้ายว่าชาโมนีคืออะไร หรืออาจจะไปใกล้ๆก็ได้ เช่นไปนอกเมือง จะต้องเตรียมข้าวของไปด้วยค่ะ เราจะมาพบ dialogue ระหว่างแม่กับลูกสาวด้วยกันค่ะ
Maman, qu'est-ce qu'on prend?
Alors, nous allons prendre notre tente, nos chaussures de marche. Oh, ta caméra.
Et on part comment? Avec le minibus?
Non, on tient tous dans la voiture.
Oh.
ท่านผู้ฟังจำการใช้ verbe prendre จากครั้งที่แล้วได้ไหมคะ ใน dialogue ที่เราพบกันมานี้ก็มี verbe prendre อีกเช่นกัน คราวนี้ตรงกับ to take ของภาษาอังกฤษเลยล่ะค่ะ ถึงแม้จะใช้สำนวนเหมือนกันคือ qu'est-ce qu'on prend คราวที่แล้วหมายถึงซื้อของต่างๆ คราวนี้ลูกสาวถามแม่ว่าจะนำอะไรไปด้วย
Maman, qu'est-ce qu'on prend? Maman, qu'est-ce qu'on prend?
แม่ก็บอกว่าจะนำเอาเต็นท์ไปด้วยคำว่า une tente แปลว่าเต็นท์แสดงว่าไปค้างเลยนะคะ แล้วก็ให้นำเอา des chaussures de marche คำว่า des chaussures แปลว่ารองเท้า marche การเดินนั้นรวมกันก็เดาได้ว่ารองเท้าประเภทไหน นี่ไม่ใช่ไปนั่งๆแล้วก็รับประทานอาหารอะไรกันเนี่ยนะคะแต่ว่าเขาต้องการไปเดินด้วยแล้วก็เกือบจะลืมแน่แม่ก็บอก la caméra กล้องถ่ายรูปขอเรียนให้ทราบตัวนี้สักนิดหนึ่งตามปกติกล้องถ่ายรูปนั้นเราเรียกว่า un appareil photo un appareil photo ส่วน la caméra แต่เดิมเนี่ยนะคะหมายถึงกล้องวิดีโอแล้วก็รวมทั้งกล้องที่เขาถ่ายทำภาพยนตร์แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมีวิวัฒนาการสูงมากเลยนะคะกล้องสองแบบมารวมกันเขาก็เลยใช้คำว่า caméra
Nous allons prendre notre tente, nos chaussures de marche et ta caméra. Nous allons prendre notre tente, nos chaussures de marche et ta caméra.
ลูกสาวก็ถามว่าแล้วจะไปกันยังไงล่ะคะจะไปด้วย le minibus คือรถประจำทางซึ่งสะดวกสบายมากอย่าไปเปรียบเทียบกับบ้านเรานะคะ
On part comment? Avec le minibus? On part comment? Avec le minibus?
แม่ก็บอกว่าไม่หรอกจ้ะเราจะไปกันทุกคนโดยรถยนต์คือคราวนี้จะขับรถกันไป
Mais non, on tient tous dans la voiture. Mais non, on tient tous dans la voiture.
นี่แสดงว่าเคยไปที่จะออกไป week-end หรืออะไรอย่างนี้นะคะถึงจะมีข้าวของไปด้วยก็เคยชินกับการที่ไปกับ avec le minibus นั้นคราวนี้ลูกสาวถึงถามว่าจะไป minibus เหมือนเดิมใช่ไหมแม่ก็เลยบอกไม่หรอกคราวนี้จะขับรถไปเราจะฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Maman, qu'est-ce qu'on prend?
Alors, nous allons prendre notre tente, nos chaussures de marche, oh, ta caméra.
Et on part comment? Avec le minibus?
Non, on tient tous dans la voiture.
Oh.
ลูกสาวคนนี้คงง่วงจัดทีเดียวละค่ะเพราะว่าเตรียมตัวไปพักผ่อนหาวอดวอดท่านผู้ฟังคิดถึงลูกสาวคนนี้ที่แม่ให้ไปจ่ายของจำได้ไหมคะนั่นแกก็หาวอดวอดเหมือนกันเลยคราวนี้เตรียมของไปจนดึกฝรั่งนั้นเขาถือว่าการไปพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญยิ่งเป็นช่วง le week-end เขาจะไม่ไปเดินตามห้างนะคะแต่จะไปนอกเมืองไปปิกนิกไปเดินเล่นสวนสาธารณะนั้นมีอยู่ทั่วไปแล้วเขาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดถุงพลาสติกไม่ค่อยใช้กันไม่มีให้เห็นเกลื่อนในสวนสาธารณะนะคะโดยเฉพาะร้านรวงต่างๆมักจะปิดเสาร์อาทิตย์ยกเว้นห้างสรรพสินค้าในเมืองใหญ่ๆดังนั้นในตอนที่ช่วงตอนสักบ่ายวันเสาร์แล้วก็ถึงเช้าวันอาทิตย์พวกลาบูลองเชรีเขาก็จะปิดก็จะซื้อของไว้ตั้งแต่ตอนเช้าของวันเสาร์แล้วก็เตรียมอาหารไปเขาเรียกว่าเป็น repas froid อาจจะทำแซนด์วิชอะไรไปแล้วก็ไปรับประทานด้วยกันนะคะ ท่านผู้ฟังคงสังเกตเห็นแล้วนะคะว่า เราจะเสนอ dialogue เป็นต้นแบบ แล้วก็จะนำคำศัพท์สำนวนที่พบมาขยายในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจการใช้ภาษามากยิ่งขึ้นเป็นลำดับ เช่นคราวนี้ Oncle Paul คือคุณลุงปอลจะชวนหลานไป week-end ด้วย คล้ายๆกับ dialogue เมื่อสักครู่นี้นะคะ
Oh, oncle Paul! Bonjour.
Béatrice, ça te dirait de venir en week-end avec moi?
Je ne sais pas. Où est-ce que tu vas?
Dans les Alpes, à Chamonix.
On part quand?
Demain matin, allez, prépare ton sac.
Super!
ท่านผู้ฟังได้ยินเสียงตอนแรกไหมคะ ที่พอทักทายกันนี่เสียงอันน่ะลักษณะของการทักทายกันระหว่างคุณลุงกับหลาน หลานสาวชื่อเบียทริส แล้วก็คงได้ยินเสียงเธอตื่นเต้นทีเดียวในตอนท้ายๆนะคะ ตอนแรกพอลุงถามว่าจะไปด้วยกันไหม กลับบอกว่า je ne sais pas คือยังไม่ทราบเลยค่ะ พอคุณลุงบอกว่าจะไป dans les Alpes คือไปที่ชามนี หวังว่าคงจะรู้จักชามนีแล้วนะคะ ก็เริ่มจะละล่ำละลักทีเดียวถามว่า on part quand จะไปกันเมื่อไหร่ล่ะคะ พอทราบว่า demain matin คือพรุ่งนี้เช้า ลุงบอกว่า prépare ton sac ก็เหมือนที่เราเคยพบมาเมื่อครั้งที่แล้วเหมือนกันโอ้ยดีใจมากๆเลย สำนวนที่บอกวิเศษยอดเยี่ยมพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ
Oh, oncle Paul! Bonjour.
Béatrice, ça te dirait de venir en week-end avec moi?
Je ne sais pas. Où est-ce que tu vas?
Dans les Alpes, à Chamonix.
On part quand?
Demain matin, allez, prépare ton sac.
Super!
ท่านผู้ฟังคะ การชักชวนไปไหนๆนั้น ไม่เหมือนเบียทริสเสมอไปนะคะ บางคนก็อาจจะเบื่อ ถ้าไปที่เดิมๆแทนที่จะบอกว่าซูเปอร์อาจจะพูดว่า
Bof. Bof.
เสียงเช่นนี้แหละค่ะ บอกความไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้ทำก็ทำได้ แต่ว่าไม่อยากจะทำ ถ้าได้ยินใครตอบเช่นนี้ อย่าชวนซ้ำเป็นอันขาดนะคะ เป็นการฝืนใจเขา เราจะได้พบ dialogue ที่มีศัพท์สำนวนแตกต่างออกไปบ้างเล็กน้อย คราวนี้ผู้ถูกชวนมีสองคน คนที่ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ คิดว่าจะไปที่ฟองเตนโบลอีกนะคะ
Où est-ce que vous allez? Encore à Fontainebleau? Où est-ce que vous allez? Encore à Fontainebleau?
ท่านผู้ฟังคงจะรู้จักพระราชวังแวร์ซาย พระราชวังอีกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ชื่อฟองเตนโบล มีป่า มีเป็นสวนหิน มีภูเขา ซึ่งถึงจะไม่สูงมาก แต่ก็มีคนไปปีนเล่นสนุกๆ มีธารน้ำ พระเจ้านโปเลียนเคยประทับอยู่ที่นี่นะคะ ในการที่ไปเนี่ยเขามักจะมีรถไฟที่สามารถจะไปลงที่ฟองเตนโบลได้ หลายคนก็ไปเรียกไปปิกนิกกันนะคะ แต่เดิมที่นี่พระราชวงศ์และก็ขุนนางนิยมไปล่าสัตว์ ปัจจุบันมีอยู่บ้างค่ะ เพราะว่ายังมีป่าที่เป็น la forêt อยู่นั้น แต่ว่าในการที่ล่าสัตว์นั้นต้องเป็นฤดูกาลแล้วต้องได้รับการอนุญาตเป็นทางการ ไม่ใช่ใครก็จะไปล่าสัตว์ก็ได้นะคะ ผู้คนไปพักผ่อนกันมาก รวมทั้งการไปชมพระราชวังที่สวยงาม แล้วก็มีการปีนเขาอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ไปเดินเล่นไปปิกนิก เราจะมาฟังว่าผู้ชวนจะชวนไปที่นี่อีกหรือว่าจะชวนไปไหนนะคะ
Daniel, Sylvie, ça vous dirait de venir en week-end avec nous?
Bof. Où est-ce que vous allez? Encore à Fontainebleau?
Mais non, dans les Alpes, à Chamonix.
Wow, super! On part quand?
Demain matin, préparez votre sac.
Moi, j'aime pas Chamonix.
ก็ไม่มีคำศัพท์ยากใช่ไหมคะ คราวนี้คุณลุงคุณป้ามาชวนคู่กันเลยล่ะค่ะ ตอนแรกฟังแล้วสองคนคือดาเนียลกับซิลวี คนหนึ่งก็บอก bof อีกคนบอกอ่ะ แล้วดาเนียลซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ ก็ถามว่าจะไปกันที่ไหน Encore à Fontainebleau คราวนี้คุณป้าก็บอกว่าไม่ใช่ จะไปกันที่ dans les Alpes à Chamonix หลานชายชอบอกชอบใจ แต่หลานสาวสิคะ กลับบอกว่าหนูไม่ชอบชาโมนี ตอนนี้ท่านผู้ฟังรู้จักชาโมนีสถานที่ท่องเที่ยว แถบเทือกเขาแอลป์แล้วนะคะ เพราะว่าพบกันบ่อยมากทีเดียว แล้วก็นอกจากนั้นก็คงได้ยินการถามว่าจะไปกันอย่างไร
On part comment? On part comment?
นอกจากนั้นเราอาจจะถามว่าจะไปกันเมื่อไหร่
On part quand? On part quand?
จะเห็นได้ว่าทั้งสองประโยคที่คุณอริยัตยกตัวอย่างมานี้ มี on part ซึ่งมาจาก verbe partir แปลว่าเดินทางไป verbe นี้จะพบบ่อยมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ ดังนั้นเรามารู้จัก verbe นี้ด้วยกันนะคะ
Je pars, tu pars, il part, elle part, nous partons, vous partez, ils partent, elles partent.
Je pars, tu pars, il part, elle part. Nous partons, vous partez, ils partent, elles partent. Je pars, tu pars, il part, elle part. Nous partons, vous partez. Ils partent, elles partent. Yo.
ที่ให้ได้ยินการกระจายที่เราเรียกว่า conjugaison ซ้ำๆ เพราะว่าเป็นคำกริยาตัวใหม่ ท่านผู้ฟังจะได้ยินเสียงอย่างชัดเจนเลยว่าเขาออกเสียงว่าอย่างไรบ้างนะคะ Verbe partir มักใช้บอกสถานที่เราจะไป คราวนี้เราจะทบทวนการใช้คำนำหน้าชื่อประเทศต่างๆ ที่เราเคยพบกันมาแล้วนะคะ ถ้าประเทศนั้นๆเป็นเพศหญิง รวมทั้งประเทศที่เป็นเพศชายเอกพจน์ ขึ้นต้นด้วยสระ เราจะใช้ en ที่สะกดด้วย e n อย่างเช่น en France en Thaïlande แต่ถ้าหากว่าขึ้นต้นด้วยพยัญชนะหมายถึงว่าที่เป็นประเทศเพศชาย แล้วขึ้นต้นด้วยพยัญชนะจะใช้ o ที่สะกดด้วย a u นี่ถ้าเป็นพหูพจน์ทั้งประเทศที่เป็นเพศหญิงเพศชายเราใช้ o ที่สะกดด้วย a u x เรามาฟังการใช้ verbe partir กับประเทศต่างๆด้วยกันค่ะ
Tu pars en France? Mais oui, je pars en France. Vous partez en Espagne? Mais oui, nous partons en Espagne.
Il part au Portugal?
Mais oui, il part au Portugal. Elles partent aux États-Unis?
Mais oui, elles partent aux États-Unis.
นอกจากจะบอกจุดมุ่งหมายปลายทางของการเดินทาง ก็จะเป็นลักษณะการใช้เหมือน verbe aller ที่เราเคยพบกันมาแล้วนะคะ ที่แปลว่าไป verbe partir ยังมีที่ใช้อีกหลายรูปแบบทีเดียวละค่ะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้
Vous partez en vacances? Vous partez en vacances?
คุณจะไปพักผ่อนกันหรือคะ ตอนนี้ต้องขออนุญาตท่านผู้ฟังสักนิดหนึ่ง เนื่องจากคำว่า vacances นั้นมันแปลได้หลายอย่าง แปลว่าพักร้อนของพวกราชการ แปลว่าไปพักผ่อน ปิดภาคเรียน ซึ่งบางครั้งมันไม่สามารถจะแปลได้อย่างนั้น นั้นขออนุญาตใช้คำว่า vacances เพื่อจะได้ชินหูไปด้วยนะคะ คุณจะไปพักผ่อนกันหรือคะ เราจะพบสำนวนนี้กันบ่อยมากทีเดียวล่ะค่ะ คือ partir en vacances เดินทางไปพักผ่อน
Vite, vite, je dois partir tout de suite. Vite, vite, je dois partir tout de suite.
เร็วเข้าเร็วเข้า ฉันต้องไปเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ
Elle part, elle va partir à Lopburi. Elle part, elle va partir à Lopburi.
เธอผู้นั้นจะเดินทางไปลพบุรี อันนี้อีกอันหนึ่งที่ทำให้เวลาที่แปลแล้วค่อนข้างอึดอัดใจ เพราะว่าในภาษาไทยเราเนี่ยเราจะใช้คำว่าเขาเขา ไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย แต่ตอนนี้ถ้าหากว่าในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะมีคำว่า elle กับ il เนี่ยถ้าบอกว่าเขา เรามักจะไปคิดถึงว่าเป็น il มากกว่า นั้นบางครั้งจะขออนุญาตว่าใช้ว่าเธอผู้นั้นหรือเธอนะคะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ซึ่งบางครั้งมันก็ไปพบกับคำว่า
กระทรวงศึกษาธิการ
tu
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
ก็แปลว่าเธอแปลว่านายแปลว่าแกแปลว่าเอ็งได้สารพัดเลยนะคะ
ถนนศรีอยุธยา
ในที่นี้บอกว่าเธอจะเดินทางไปลพบุรีหมายถึงเธอผู้นั้นค่ะ
ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
À quelle heure part le train?
À quelle heure part le train?
รถไฟออกเวลากี่โมง ขอให้ท่านผู้ฟังจำสำนวนนี้ไว้ใช้นะคะ การถามว่ารถไฟออกกี่โมง เราจะใช้ verbe partir เราไม่ควรจะแปลในภาษาไทยเพราะว่ามี verbe sortir ที่แปลว่าออก ถ้าหากเราใช้ verbe sortir แปลว่าออกจาก เราจะใช้อันนั้นมากกว่านะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถามเวลาของการกระทำอย่างเช่น รถไฟเครื่องบินเรือออกเมื่อไหร่ เราจะใช้ verbe partir
Bon, il faut partir en voiture. Bon, il faut partir en voiture.
ต้องเดินทางโดยทางรถยนต์แล้วล่ะ
Tu pars quand? Tu pars quand?
เธอจะเดินทางเมื่อไหร่ล่ะ เนื่องจากเป็นสำนวนที่พบกันบ่อยมากตามที่คุณอริยัตให้ตัวอย่างนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังพูดตามเธอค่ะ
Répétez après moi. Vous partez en vacances? Vous partez en vacances? Vite, vite, je dois partir tout de suite. Vite, vite, je dois partir tout de suite. Elle va partir à Lopburi. Elle va partir à Lopburi. À quelle heure part le train? À quelle heure part le train? Il faut partir en voiture. Il faut partir en voiture. Tu pars quand? Tu pars quand?
ท่านผู้ฟังควรจะหาเวลาฝึกฝนการใช้สำนวนทั้งหมดนี้ด้วยกันนะคะ ประโยคสุดท้ายเป็นรูปแบบการใช้ถามอย่างง่ายๆในภาษาพูด ซึ่งเราเคยพบกันมาบ่อยพอสมควร ก็จะนำคำที่เป็นคำถามที่ให้ไว้ในเอกสารประกอบการรับฟังนะคะว่า les mots interrogatifs คือพวก où ที่ไหน quand เมื่อไร comment อย่างไร quoi อะไรคำว่า quoi นี่อยู่ข้างหลังเท่านั้นนะคะถึงจะใช้ เราจะวางไว้ท้ายประโยค ซึ่งจะใช้ในภาษาพูด นอกจากนั้นเรายังใช้คำต่างๆเหล่านี้นะคะ อยู่หน้าประโยค แล้วก็ตามมาด้วย est-ce que ที่มีไว้ให้ทางขวามือ แต่ว่าเรามาฟังการใช้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาพูดด้วยกันเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันค่ะ
Où est-ce que vous allez? Où est-ce que vous allez? Où est-ce que vous allez? On va où? On part quand? On part comment? On achète quoi? Où est-ce qu'on va? Quand est-ce qu'on part? Comment est-ce qu'on part? Qu'est-ce qu'on achète? Mais je ne sais pas, moi.
On va où? On part quand? On part comment? On achète quoi? Où est-ce qu'on va? Quand est-ce qu'on part? Comment est-ce qu'on part? Qu'est-ce qu'on achète? Mais je ne sais pas, moi.
เมื่อสักครู่ได้ยินไหมคะประโยคสุดท้ายก็บอกว่า Je ne sais pas moi เพราะฉันไม่รู้หรอกเพราะว่าคำถามนั้นถามมากจังเลย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการชักชวน บ่อยครั้งที่มีการตอบรับคำเชิญเราจะใช้ว่า
Pourquoi pas? Pourquoi pas?
ท่านผู้ฟังยิ้มออกใช่ไหมคะเราเคยพบบ่อยมากทีเดียวก็เหมือนกับ why not ของภาษาอังกฤษ และถ้าหากว่าเป็นการตอบตกลงเราก็จะใช้ว่า
D'accord, d'accord.
เราจะได้ทบทวนสำนวนการชวนอีกครั้งหนึ่งฟังเดียล็อกที่น่ารักด้วยกันค่ะ
Ça te dirait d'aller au cinéma avec moi? Qu'est-ce qu'il y a? Un western. Pourquoi pas? D'accord.
เป็นไงคะเมื่อครั้งที่แล้วเราได้ฝึกการพูดการฟังแล้วก็เห็นตัวเขียนด้วยในสำนวนที่บอกว่า ça te dirait คราวนี้พบอีกแล้วนะคะ Un western ที่เราเรียกกันว่าหนังคาวบอยฝรั่งเศสไม่มีอะค่ะนี่หมายถึงหนังยิงกันของอเมริกานั่นเองโดยเฉพาะในยุคแรกๆของการไปตั้งถิ่นฐานเด็กผู้ชายชอบดูกันมากเลยค่ะหมายถึงเด็กผู้ชายฝรั่งเศสแต่ถ้าหากว่าทารุณมากๆเขาจะไม่ให้เด็กดูนะคะขอเรียนให้ทราบสักนิดหนึ่งโรงหนังของฝรั่งเศสนั้นเข้มงวดมากทีเดียวภาพยนตร์เขย่าขวัญเขาจะกำหนดอายุของผู้ชมเจ้าหน้าที่จะไม่ยอมฝืนระเบียบเขาจะขอดูบัตรประจำตัวต่อให้ไปกับผู้ปกครองผู้ปกครองยืนยันว่าลูกฉันทนได้อย่าว่าเลยค่ะจะไม่มีวันซึ่งแม้แต่ในไนท์คลับตามบาร์ต่างๆเขายิ่งช่วยกันนั่นก็เป็นเรื่องราววัฒนธรรมที่ทำไมเด็กของเขาถึงได้มีสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดี
Ça te dirait d'aller au cinéma avec moi? Qu'est-ce qu'il y a? Un western. Pourquoi pas? D'accord.
เราก็ได้พบการชวนมาพอสมควรนะคะ นอกจากนั้นคงจำกันได้ว่านอกจากจะใช้ ça te dirait เรายังพบว่า ça te plairait ด้วยฉันบอกว่าโอ้ฉันหิวไปทานข้าวที่ร้านอาหารกันไหม
Ça te plairait d'aller manger au restaurant avec moi? Ça te plairait d'aller manger au restaurant avec moi?
ตามปกติและเวลาที่ใครก็ชวนอย่างนี้นะคะชวนไปทานข้าวด้วยกันโดยที่ใช้สำนวนว่า ça te plairait เรามักจะตอบว่า bien sûr คือเรายินดีที่จะไปแต่นี้ถ้าหากว่าเวลาที่ชวนกันไปไหนเนี่ยเขามักจะว่าต่างคนต่างจ่ายแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านผู้ฟังได้ยินสำนวนต่อไปนี้
Je t'invite à déjeuner.
Je t'invite à déjeuner.
นี่เป็นสำนวนการเชิญไปทานอาหารกลางวัน โดยผู้เชิญเป็นผู้จ่ายค่าอาหาร ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินว่า je t'invite หรือว่า je vous invite ผู้พูดเป็นผู้จ่ายนะคะ ซึ่งในการตอบรับเราก็มักจะใช้ว่า
Ça, c'est gentil de m'inviter. Ça, c'est gentil de m'inviter.
ชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขาชอบเล่นกีฬากันมากอย่างน้อยที่สุด ทุกคนต้องว่ายน้ำเป็น นั้นเวลาที่อากาศดีๆ เขาจะไปว่ายน้ำกันนะคะ คราวนี้เราจะมาพบเพื่อนสองคนเขาไปว่ายน้ำ คนหนึ่งก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็หิวนะคะ ก็จะชวนไปทานอาหาร ก็มีการตอบรับ เช่นที่คุณเอลิยัสให้ตัวอย่างนะคะ
Oh, l'eau est super. Oh, j'ai faim. Ça te plairait d'aller manger au restaurant avec moi?
Bien sûr.
Alors je t'invite à déjeuner.
Ça, c'est gentil de m'inviter.
ที่เราพบกันมานี้เป็นการใช้สำนวนการเชื้อเชิญ การตอบรับรวมทั้งการขอบใจ นั้นเรามาฟังด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Oh, l'eau est super. Oh, j'ai faim. Ça te plairait d'aller manger au restaurant avec moi?
Bien sûr.
Alors je t'invite à déjeuner.
Ça, c'est gentil de m'inviter.
ในการที่ใครเขาเชิญเราไปไหน ต่อให้เขาใช้คำว่า je t'invite เราก็ใช่ว่าจะตอบตกลงเสมอไปใช่ไหมคะ นี่ถ้าหากว่าขัดข้องไปไม่ได้ ก็ต้องแสดงความสุภาพโดยบอกว่า
Je regrette. Je regrette. Je suis désolée. Je suis désolée.
นี่ก็เป็นสำนวนสุภาพอีกรูปแบบหนึ่ง เสียใจค่ะ เสียใจครับ แล้วเมื่อปฏิเสธ เราก็มักจะต้องบอกเหตุผลในการที่เราขัดข้องนั้น เช่นจะบอกว่า
Je regrette. Je suis occupée. Je regrette. Je suis occupée.
เสียใจค่ะ ฉันมีธุระยุ่งจริงๆ être occupé คือมีธุระไม่ว่าง หรืออาจจะให้เหตุผลอื่นว่า
Je suis désolée, j'ai du travail. Je suis désolée, j'ai du travail.
เสียใจค่ะ ฉันมีงานต้องทำ สังเกตเสียงคุณอาริยัตไหมคะ เธอมีน้ำเสียงแสดงความเสียใจจริงๆ อาริยัต tu pourrais répéter s'il te plaît?
Je regrette, je suis occupée. Je suis désolée, j'ai du travail. Je regrette, je suis occupée. Je suis désolée, j'ai du travail.
นั่นก็เป็นสำนวนสุภาพที่เราจะพบกันในชีวิตประจำวัน ทำให้ผู้พูดมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ดังนั้นเรามาพูดตามคุณอาเลียตกันดีไหมคะ
Répétez après moi. Je regrette, je suis occupée.
Je regrette, je suis occupée. Je suis désolée, j'ai du travail. Je suis désolée, j'ai du travail.
ประโยคที่เราได้พูดตามกันมานี้นะคะ เป็นสิ่งที่จะพบในชีวิตประจำวัน แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่าการที่เราพูดสำนวนสุภาพก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่ให้เราอาจจะสลับกันได้นะคะ อย่างเช่นอาจจะเปลี่ยนเป็น je regrette j'ai du travail หรือจะบอก je suis désolé je suis occupé แล้วแต่ว่าจะหาเหตุผลอะไรเข้ามา บางครั้งเราต้องการปฏิเสธ ให้เห็นว่าไม่ต้องการไปเราอาจจะไม่ค่อยชอบใจคนที่มาชวนเท่าไหร่ เพราะว่าเขาใช้สำนวนการชวนนี่อาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เราอาจจะเสียงอาจจะไม่อ่อนเท่ากับที่น่าควรจะเป็น เช่นชายหนุ่มคนหนึ่งชวนสาวไปทานอาหารค่ำ
Vous ne voulez pas dîner avec moi?
Ah non, je regrette, je suis occupée.
ชายหนุ่มก็มาส่งเพื่อนสาวที่บ้าน พอเปิดประตูแล้วก็เกิดนึกขึ้นได้ว่า ไม่ไปทานอาหารเย็นกับผมเหรอ ซึ่งหญิงสาวก็ตอบเสียงค่อนข้างแข็งนิดๆนะคะ ที่บอกว่าไม่ไปหรอก Je regrette เหมือนกันนะคะ เราบอก Je suis occupée เผอิญมีธุระยุ่งอะไรอย่างนั้น สำนวนสุภาพที่เราพบมาจากที่ชายหนุ่มเขาชวน Vous ne voulez pas dîner avec moi จะมีความสุภาพน้อยกว่า Ça te dirait หรือว่า Ça te plairait ที่เราพบมาแล้ว คนที่ถูกชวนก็มักจะตอบว่า bien sûr ในกรณีที่ใช้สำนวนสุภาพนะคะ แล้วก็อาจจะชอบใจยินดีก็ได้ รับคำชวนเหมือนที่คนไปว่ายน้ำที่เราพบกันเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็อาจปฏิเสธต่อมาก็ได้ค่ะ เช่นที่คุณอาเลียสจะพูดให้เราฟัง
Bien sûr, mais je suis désolée, j'ai du travail. Bien sûr, mais je suis désolée, j'ai du travail.
ดังนั้นในตอนนี้นะคะท่านผู้ฟัง ถ้าใครเขาชักชวน Ça te plairait เราก็มักจะตอบเขาก่อนว่า bien sûr อย่างเช่นที่เราได้พบมาสักครู่นี้ เราจะได้พบกันชักชวนอย่างสุภาพ การตอบรับอย่างสุภาพเช่นเดียวกัน ในสำนักงานแห่งหนึ่ง งานมากค่ะจนค่ำแล้วก็งานยังไม่เสร็จสักทีหนึ่ง แต่คนหนึ่งหิวก็เลยชวนว่าไปทานข้าวกันด้วยกันไหม ลองฟังด้วยกันนะคะ
Ça te plairait de dîner avec moi?
Bien sûr, mais je suis désolé, j'ai du travail.
เห็นไหมคะนี่เป็นตัวอย่างการชักชวน แล้วก็การตอบปฏิเสธอย่างนุ่มนวลนะคะ ถึงจะบอกว่า Non j'ai du travail โอ้โห นี่ใจร้ายมากทีเดียว เขาอุตส่าห์ชวนไปทานข้าว นั่นก็จะใช้บอกว่า mais je suis désolé มาฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อการนำไปใช้เป็นประโยคสั้นๆ ง่ายๆเนี่ยค่ะ
Ça te plairait de dîner avec moi?
Bien sûr, mais je suis désolé, j'ai du travail.
โปรดสังเกตตัวเขียนในเอกสารหน้า 31 นะคะ Je suis désolé ใส่วงเล็บตัว e เอาไว้ เพื่อว่าเวลาเขียน ผู้พูดเป็นผู้หญิงเราต้องเติมตัว e เหมือนกับ Je suis occupé เช่นใน dialogue นะคะ ถ้าเราไม่ได้ยินเสียง แต่เราอ่านอย่างเดียว เราจะทราบว่าผู้พูดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย Je regrette, chers auditeurs, de vous dire au revoir. เสียใจนะคะท่านผู้ฟัง จะต้องกล่าวลาท่านผู้ฟังไปตอนนี้แล้วล่ะค่ะ
Au revoir, Ouraï. Au revoir, les amis. À la semaine prochaine.
Au revoir, à la semaine prochaine.
C'est bonjour, c'est bonjour, carillonne et fait des tours.
ที่นี่
C'est bonjour,
สถานีวิทยุศึกษา
qui nous fait un plus beau jour.
กระทรวงศึกษาธิการ
C'est bonjour,
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการ
qui fait patte de velours sans trompette et tambour.
ศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradio-thai.net.